คนเราอ่ะ
ยอดวิว
ครับสวัสดีครับ
โอ้ใครลงก่อนได้เปรียบด้วยสัน
<laughs>
ไม่เป็นไรผมมีไวไฟบ้านพี่ติน
ครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับฮะ
มาไปชูไว้ข้างไหน
ขอถ่ายรูปหน่อย
นี่
ขอถ่ายรูปหน่อย ไหนบ้านพี่จู
นี่
ใช่ไหม
ใช่เข้าทางโน้น
บอก มาถ่ายรูปหน่อยถึงแล้ว
ฮะ
ถึงบ้านแล้วมาจะถึงบ้านพี่ถึงบ้านพี่ถ่ายรูปเจ้าของบ้านหน่อย
<laughs>
เรา กันอยู่กันหน่อยนะ อ๋อไป
นู่นฝั่งโน้น
ก็ไม่ดู
อะไร
มีดเหรอ
เข้าไปรู้มั้ย
บ้านพี่ไปข้างไหน
ที่ผมเข้าไปดูมัน
บ้านพี่อยู่ตรงไหน
ฮะ นี่
มือเชี่ยดูเมื่อกี้
นั่นเหรอ
นี่
ก็นี่ตรงนี้เองตรงเนี้ยนะ
แล้วบ้านพี่เหล่าอ่ะ
ก็โน่นเข้าไปทางโน้น
ไหนบ้านพี่เหล่า
นี่ไงน้ำตาล
ลืมเอาค้อนปอนมา
เป็นบ้านร้าง
อ๋อ
นี่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อ๋อเนี่ยบ้านพี่เรา
เดี๋ยวเดินไปดูบ้านพี่เหล่าด้วย
ใช่ไหม เดี๋ยวช่วยกันงานยูคาทุ่มเลยผมจะพาไปดู
ภูมิ
อ๋อบ้านพี่ชูอยู่ตรงนี้ บ้านพี่เราอยู่ตรงนี้โอ้
โก้นเลย เอ้ยพ่อมา ดูอ่ะไม่เชื่อนะ ตัวเป็นๆเลยเนี่ย ตัวเป็น
อันนี้เต่าแต้มมาเยือนบ้านครับ
ไปดูบ้านพี่เราได้ปะ
โอ้
โอ้เดินตอนมา
สวัสดีครับวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่ายพ่อไม่ขับรถมา
โอ้โห ว้า
พูดเหรอ
พ่อมาทำอะไร
ไปใส่รองเท้า
พ่อมาทำอะไรใส่รองเท้าก่อน
มานี่ อ่ะ
สวัสดีบ้าน
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ตาไปเลย
ตาร้องไห้หาเราไม่เจอ
พูดดิน
กินไปบ้านอยากเล่นค่ะ เดี๋ยวไปขอต้นไม้อย่าเล่น
พอจะได้
คนใช้กี่ต้น
มี meeting เนาะบ้านพี่เรา
มันใหญ่แค่ไหนเจ้าป้ายนะ
ดูปลายเราก็มุกเดียวฮะ
เอาลืมดูป้ายไปตัดไม้มาไม่ถูก
อ๋อป้ายวัดป้ายบ้านพี่เราเนาะ
พ่อมาทำอะไร
นี่มาทำป้าย
นี่นะ
1 2 3 4
รูละเมตรอ่ะพี่รูละเมตรอ่ะเห็นรูไหม
1 2 3 4ไง
เออ
4ตัดมา4แล้วก็
รูละ 1 เมตร
ไว้ยันอีก ไว้ยันอีก
สี่สี่
3
สี่ห้า
ยันไปโน่นยูนโน่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้ 4x4 เลย
สิบ
แล้วก็ขวาง 3อันพอ
11 12 13
ไป
ป้ายกี่แผ่น
แผ่นเดียว
นี่ไม่ว่าติดนี่ด้วยติดวัดด้วย
ไปครับไป ตัดยูคา นี่เจ้าภาพอยู่นี่ครับ ยาย อ๋อมาดิ
สวัสดีบาท
เนี่ยนี่เราจำกับพวกนี้
<laughs> เพิ่งตะวางอ่ะ
รุยก้ามา
เดี๋ยวเราไปดูนะครับตัดดีทาง นายกระเม็ด
ไม่มีด
กลางตัวนี่ ไม่ธรรมดา
ทุ่งนาเนาะตัดที่เมืองเคยได้บ่
คนดูโทรศัพท์นี่
<laughs>
ไม่ได้สต็อปด้วยเหรอ
ได้
เมื่อกี้พี่ชูพูด
พาน้องมา
ผมเลยโยนโทรศัพท์นะครับ
ตัดอยู่ไหน
นี่เดินออกไปตอนนี้
แล้วจะไป ตรงไหนตัดตรงไหนตรงไหน
แกน้อย ตัวแกตาตา
พ่อไปวันไหน พ่อจะไปวัน
ตามมานี่มา
ไหน
ตามมานี่เร็ว
พ่อ
ครับ
พ่อมาพ่อจะกลับตอนไหน
กลับตอนเย็นนี่แหละ
ไปนครตัวนะครับมาบ้านเจ้าถิ่นเนี่ย ดูแลมาพ่อจับดูอุ้ยตัวไม่ลูก
มาเดินมา
โอ้
รถนอนนาจ้ะ
ถ้ามันขึ้นใช่เจ้ากับทัวร์ได้เลย
มันไม่อยู่หรอก มาเร็ว เดินมา
เดี๋ยวแป๊บนึงไปออกแป๊บนึง ไปไหน
ไปทุ่งนา
ไปทุ่งนาไหน
ไปข้างนอก
ไปเดิน
นี่เราก็รับภารกิจ
ไปไหนอ่ะ
ไปทุ่งนาครับ
ไปดูว่าไปตัดต้นไม้
ลูกไหน
เข้าป่าดูน้องด้วยเด้อ
ลูกค้างให้น้องเลย เดินหน้าพี่เดี๋ยวโดนป่า รอดรอด เยอะไหม มันมารถดำหนูอะ
ผมก็นั่งด้วย
รถดำที่
แล้วแต่ท่านเลย
บ้านย่าบ่ ไม่ อยู่ไหน ก็อยู่ในบ้านย่า
เป็นทางเดิน
อยากชูลูก นี่ต้นมะนาวรู้จักไหม
หยับ
ต้นมะนาว เอายกขึ้น
ส้มโอ
ไอ้อยากตะลงเลยบู
ชีวิตชาวบ้านปลูกเองอะไรเองครับ
มา
นี่มีต้นไผ่ทำบ้ง
อัน
เออบันเดียว
นี้พี่อุ้ม
ไป
พอน้องไม่ได้ไหม
ได้ ยก
จับด้วยจับด้วย
จับด้วย ยกไว้อุ้มไหม
สองสาม ว่ะ
โอ้พา มาไปจนภัย
ผจญไฟในโลกกว้าง ยกขึ้นลง หนึ่งสอง
ระวังรถน้ำตาต้า ลูกชายเจ้าสองคนเลยนี่
อย่าไปตกน้ำนะ
นี่แหละ ตัวแสบ
เดี๋ยวตกน้ำบ่เดินดีๆ
อันนี้ปลาโลมาครับ
ปลานิน
ใช่เหรอ
มีปลาไหมเนี่ย
อันนี้ก็ปลาฉลาม
ปลานินอยู่เนี่ย
สระเลี้ยงเนี่ยดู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 
เมื่อพอหนูเห็นปลาหนู หนูเห็นปลาไหม
โด่งวะ
ไม่ใช่
เห็นปลาไหม
รถพิวุฒนะ
ไม่
ดูว่าบิดมาด้วยเนาะล่อยังไงก็กินแล้ว
เดี๋ยวตก
ดูสองฝั่งนะมีแต่ปลาขึ้น ถ้าเราลองโยน
ตัดไหน
นี่ตัดตรงนี้
โทรหาเนี่ยมัน
อู้ปลาไง อันนี้ปลาสลิดเนี่ย
ปัสลิด
นี่ไปมานี่มานี่
ปลาสลิดอร่อยบางบ่อต้องเลือกบ่อที่อร่อยนะครับก็อร่อยบางบ่อ
กำ บ่อไหนที่อร่อย
นี่อันนี้เหมือนที่เลี้ยงจระเข้เลย ชาวบ้านผมใส่อย่างนี้แหละ
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไหนตัดอยู่ไหน อู้ธรรมชาติช่างสดใสเหลือเกิน
โอ้บ้าน ไม่มี บ้านไม่มีอะไร ไก่ไม่มีเลย
นู่นต้อยตุยเปล่านู่น
ไก่ไม่มี
อะไรพ่อเก
ไก่ไม่มีเลยไก่
ไหนตัดยูคานี่ป่ะ เอาต้นใหญ่เนาะ
ต้นนี้แหละ
พอตัดเอาไปทำอะไร
เอาไปตัดต้นยูคาลูก
ตัดเอาไปทำอะไร
อ๋อเอาไป
เห็นปลาไหม
ทำบ่อปลาสลิด
เห็นปลาไหม
ลงไปจับเลยตาต้า
ดูปลามันขึ้นนะ
ไม่ใช่ไม่ได้มันน่าตัวฉาน้ำ
อันนี้บ่อปลาสลิดฝั่งนู้นบ่อปลาดุ
ไอ้ทางนู้นบอก
ฝั่งนู้นน่ะ
อันนี้บอกปลานินตัวเพาะ
ปลาสลิดดูดินั่นสลิดน่ะ
ทางอันนิน
ใจกันหน่อยสลิด
นู่น มันอันนี้ มีด้วย
มีหมดด้วยอ่ะ
ปลานินมีด้วยอ่ะ ไหนนี่เห็นอยู่
โอ้โหสันนี่ใหญ่นะ
แต่มันมากเลย
นั่นแล้วลงเลย
โอ้ยปล่อยไปกินไปปล่อยไปกินเลย
โอ้ย10 นาทีอยู่หรอวะ อุ๊ย อย่า ตัดเลยตัดเลย
เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้
เนี่ยต้นนี้
มีด
ำ มือจะ ยาตกน้ำตก
ว่าเราใจเยอะนะ เราตัด
อุ้ยมันปลากระโดดนะ ไม่ต้องเป็นอะไร
ไปคิวไปเลือกต้น
มาเร็ว
ไป
น้ำปันพลูนี่
เดี๋ยววิศวะไปปุ๊
เดินไปทางนั้นเลยไหม ไปทางนี้โดนลวด กระโดด
นี่ครับ
ตัวไหวบังเลย
ครับสำหรับทีมนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ทีมหน้านะครับพี่น้อง ก็ มาตุ้มมายวงครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไหนขึ้น